คือล่าสุดเนี่ยก็มีคุณรจนาโตสิตระกูลนะออกมาบอกว่าขอเรียกร้องให้หยุดแจกเงินดิจิตอล
ครับ จริง
นี่ใครที่รอจะได้อยู่แหมคนหลังลุกเลยนะออก
อืม
โอ้โห
มาแบบ
ไม่ใช่คือ
เรียกร้องให้หยุดแจกเงินน่ะ
ครับ
เขาบอกว่าเหตุผลที่เขาออกมาเรียกร้องให้หยุดแจกเงินนี่นะหน้าคุณเขานี่นะขึ้นรูปให้
อืม
ครับนี่ฮะ
ดูนะคุณคนนี้นะคะคุณรจนานะเขาบอกว่าเพื่อหยุดยั้งความเสียหายต่อระบบการเงินการคลังของประเทศเพราะว่านักเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่านักเศรษฐศาสตร์การเงินท่านหนึ่งเขาบอกว่าเงินดิจิทัลตามทฤษฎีเนี่ยจะถูกจำแนกเป็นเงินเลวเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเงินเลวคืออะไรนะ
อืม อืม
ครับ
เขาบอกว่าเงินเลวเนี่ยเพราะว่าใช้ได้ในเวลาที่จำกัดคือ6เดือนพื้นที่ก็จำกัดเช่นเดียวกันคือ4กิโลเมตรและใช้กับคนที่ลงทะเบียนเท่านั้นตามทฤษฎีมันต้องถูกลดมูลค่าให้เหลือ70 60 50 หรือ 40% รัฐบาลต้องหาเงินมาโปะเต็มจำนวน
ฮะ
นั่นคือ 560,000 ล้านบาท
ฮะเท่าไหร่นะ
560,000 ล้านบาท
เอง
อืม
เอง
นะเขาบอกว่ารัฐบาลต้องหาเงินมาโปะเต็มจำนวนนะ
อ่า
แล้วตามทฤษฎีเนี่ยคนจะต้องรีบใช้เงินเลวก่อนเงินดีคือคนจะแย่งกันใช้แบบไม่ลืมหูลืมตา
อืม
อืม
คุณรจนาเขาว่าอย่างนั้นนะเขาบอกว่าเหมือนมีคูปองอ่ะต้องรีบฉีกทำไม
ครับ ครับ
ใช่
ไม่เอาเงินดีๆทำไม
ไม่เอาเงินดีๆคือเงินสด
ไม่เอาเงินดี ทำไมไม่เอาเงินดี
คือเงินสดสดเนี่ยทำไมต้องเอามาเป็นเงินเหลวก็คือทำไมต้องเอามาเป็นดิจิตอล
ใช่ ใช่ใช
เอาไป
ทำไมไม่
่ใช
ดิจิตอล
แจกเงินสดเลย
ซึ่ง่มันตรวจสอบไม่ได้ไง
ใช่เขาก็เลยอยากรู้ว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ทำไมทำอะไรซับซ้อนให้คนตามไม่ทันน่าสงสัยว่าจะมีการทุจริตซ่อนอยู่หรือเปล่า
ใช่ อ่า อื
อ้าวนี่ไง
นี่
ม
นี่ตัว
คุณรจนาเขาก็ออกมาสงสัยซึ่ง อันนี้บอกก่อนนะถ้าจะดราม่านะพิมพ์ดราม่า
ฮะ
<laughs> ทุกคนมีสิทธิ์สงสัยได้
ใช่
อันนี้แจ้งไว้ก่อน
นะทุกคนมีสิทธิ์ว่าเพราะว่าเงินที่สมมติเป็นเงินที่จะออกมาเป็นมันเงินเป็นภาษีของเรา
ค่ะ
ใช่ฮะ
เอาเงินภาษีเรามาแจกเราเราก็มีสิทธิ์ที่จะสงสัยถูกต้องไหมแล้วเราอ่ะเราเนี่ยเราพูดเราอ่ะคือเสียภาษีเต็มร้อยเลย
ก็แฮช ก็อันนี้ก็แฮ
ค่ะ
เราก็มีสิทธิ์ที่จะพูดเพราะเงินเรา
ชแท็กกลับมาไงพี่พศแฮชแท็กกลับมาไงภาษีกู
ไม่ภาษีกูบางคนพูดภาษีกูแต่ไม่เสียเงินไม่เคยเสียภาษีนะแต่กล้าพูดภาษีกู
แฮชแท็กกลับมา เออ เออ
ขออนุญาตแก้ชื่อนะเขาชื่อคุณรสนา
ใช่ฮะ รสนานี่คุณรสนาเนี่ยครับ
นะคะ
รจนานี่เขาเองเงาะไม่ใช่เหรอ
ถูกนี่ไงเด็กพี่ไงติดมาจากวง
เงาะ เล็บ หลายคนไม่รู้จักคุณรสนานะครับจริงๆแล้วคุณรสนาเนี่ยเป็นนักการเมืองรักรณรงค์ด้านสุขภาพและสิทธิผู้บริโภคความสามารถมีความสามารถมากๆนะครับซึ่งคุณรสนาเนี่ยเคยปลดโปงการทุจริตการจัดซื้อยาเวชภัณฑ์ในกระทรวงสาธารณสุขมาแล้วนะครับและนอกจากนี้ยังเคยได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกวุฒิสภากรุงเทพมหานครซึ่งได้รับคะแนนอันดับหนึ่งเลยนะครับคนนี้คุณรสนานะครับผม
เปิดโปง
ค่ะนอกจากนี้นะคุณรสนาเขาบอกว่ามาฟังผลเสียนะผลเสียที่ตามมาคือคนขายของที่ได้เงินเลวนั้นจะไม่ได้ลดมูลค่าเงินก็คือจะขึ้นราคาสินค้าแทน
อืม
เขาบอกว่าอาจจะทำให้เกิดเงินเฟ้อได้
ครับ
ทางผู้ว่าแบงค์ชาติก็เคยออกมาบอกนะว่าเงินดิจิทัลเนี่ยจะทำให้เงินบาทขาดเสถียรภาพ
จริง
รัฐบาลไม่ฟังดึงดันจะทำให้ได้ไม่ควรปล่อยให้เกิดขึ้นกลัวจะมีความเสียหายซ้ำรอยเดิม
ใช่ตอนนี้ก็ถกกันสนั่นเลยกิติรัตน์
ค่ะ
ณ ระนองประธานที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีและรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ออกมาโพสต์โต้กับคุณรสนา
ครับ
โต้กลับว่า
นะครับบอกว่ารู้ไหมครับว่าคำว่าเงินเลวที่เป็นคำที่ผู้บริหารการคลังของอังกฤษใช้มาตั้งแต่ปี 2101 นะครับคิดในหมู่นักเศรษฐศาสตร์
อืม อ่า
หากนำมาใช้กับเรื่องนี้ผมตีความในทางบวก ได้ว่าเงินเลวสามารถเป็นตัวกลางในการจับจ่ายใช้สอยที่ดีได้
อ่า
ทำไมเราไม่ใช้เงินสดให้มันจบๆไปนะ
เนาะ
แจกเงินสดไปเลย
ใช้ง่ายเนาะ
ไม่คือ
อะ
คนที่เขาสนับสนุนเขาคิดว่าเงินเนี้ยจะใช้หนี้ได้ใช้หนี้ไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้
ไม่ได้นะ
ใช้หนี้ไม่ได้นะฮะบอกนะใช้หนี้ไม่ได้นะฮะ
ใช้นี่ไม่ได้เล่นหวยไม่ได้คนที่จะได้รับใช้นี่ไม่ได้เล่นหวยไม่ได้อะไรหลายๆอย่างไว้ได้
ไม่ได้
แล้วมันเป็นเบี้ยหัวแตกอ่ะมันเป็นเบี้ยหัวแตกแบบสุดๆมันคือแบบ
ใช่ เขาไม่เข้าใจกันเลยว่าเงินมันใช้ไม่ได้อ่ะ
ค่ะ
560,000 ล้านเนี่ย
แล้ว คุณกิติรัตน์เขาว่าไงอีกพี่พศ
แล้วว่าเมื่อต้องกระตุ้นขับเคลื่อนเศรษฐกิจการมีเงินหรือรับเงินไปแล้วเนี่ยถูกใช้จ่ายในเวลาและใช้จ่ายไปกับสิ่งที่พึงประสงค์จากกระตุ้นขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้ดีเงินเร็วจึงเป็นเงินที่ดีตามภารกิจได้นะครับ
อือฮึ
ฮ่องกงเองก็ได้รับเงินดิจิตอลประมาณคนละ 23,000 นักเรียนที่หรือผู้ที่มาทำงานระยะยาวได้รับ เงินครึ่งหนึ่งด้วย
อ่า
ได้ติดตามข่าวสารการเงินต่างประเทศหรือเปล่าครับ
นี่เขา
แต่ฮ่องกงก็แย่ๆอยู่พักหนึ่งนะ
ไม่แต่ฮ่องกงอย่างฮ่องกงเนี่ยเขาเสียภาษีถูกต้องเกือบ
อ่า
ใช
ทุกคน่นะ
อืม
ใช่